การพัฒนาแบบไทยสู่การพัฒนาประเทศลาว วิธีคิดวิธีทำไทยทำอย่างไร
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's
สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง ร้อยแปด CHANNEL นะครับ เอฟ ซี ลาว เอฟ ซี พม่า กัมพูชา เอฟ ซี อาเซียน รวมทั้งไทยด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับท่านผู้ชมนะครับ มาดูวิธีคิดการพัฒนาแบบไทยๆไทยทำอย่างไร วันนี้กำลังฮิตคือเรื่องของกีฬาโอลิมปิก มาดูวิธีคิดวิธีการพัฒนาแบบอย่างของไทย ทำไมไทยถึงได้เหรียญ ขณะนี้เวลานี้ตอนที่ผมทำคลิป เราได้มาแล้วหกเหรียญ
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 นะครับ หนึ่งเหรียญทอง สามเหรียญเงิน สองเหรียญทองแดงนะครับ เหรียญเงินอย่างเราได้ทั้งหมด สามเหรียญ มาดูนะครับ ใครได้เหรียญบ้าง เหรียญทองก็คือน้องเทนนิสนะครับ เป็นเทควันโด พานิภัค วงศ์พัฒนกิจ สอง เหรียญเงินของวิวกุลวุฒิวิทิสารจากแบดมินตันนะครับ น้องวิวนี่ก็เก่งมาก เหรียญเงินจากยกน้ำหนักน้องฟ่างธีรพงษ์ศิลาชัยคนศรีสะเกษเก่งเยี่ยม เหรียญเงินที่สามน้องเวฟวีระพลวิชุตา คนสุรินทร์ศรีขอรภูมิอายุสิบเก้าปี เหรียญเงินที่สามน้องเวฟวีระพลวิชุตา คนสุรินทร์ศรีขอรภูมิอายุสิบเก้าปี โอ้แข่งได้อีกตั้งสองรอบนะครับสิบเก้าปีโอลิมปิกรอบต่อไปก็อายุยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกอีกก็สี่ก็ยี่สิบเจ็ดโอ้โหเล่นอีกตั้งสามรอบตอนนี้เหรียญเงินแล้วนะนะครับห้าเหรียญทองแดง น้องบีแจ่มจันทร์สุวรรณพงศ์นะครับนักมวย นักมวยที่ไปเจอนักมวยเคลิฟจากแอลจีเรียเหมือนผู้ชายเลยนะครับแล้วก็เหรียญทองแดงที่หกคือออยสุรจนาคำเบ้า สาวเชียงของจังหวัดเชียงราย นี่คือความสำเร็จของประเทศไทย ไทยมีวิธีคิดในการพัฒนาอย่างไร ไทยมีวิธีคิดในการพัฒนาอย่างไร จะเล่าให้ เอฟ ซี ฟังเพื่อไปปรับใช้ ปรับใช้กับทุกคนนะครับ ไทยพัฒนาด้วยข้อเท็จจริงนะครับ ไม่มีคำโม้โป้เท็จ ไม่พัฒนาอะไรที่มันไม่ไปสู่ความสำเร็จอะยกตัวอย่าง ซีเกม เราแข่งซีเกมใช่ไหมครับ เวียดนามเป็นเจ้าภาพ เวียดนามอยากเป็นเจ้าเหรียญทองอยากได้เหรียญทองอยากเป็นเจ้าอยากชนะในสิบประเทศสิบเอ็ดประเทศนี้ ก็เอากีฬาพื้นเมืองใส่เข้าไปใส่เข้าไป ได้เจ้าเหรียญทอง ไทยได้เท่าไหร่ ไทยได้ที่สองหรือที่สามไม่รู้แต่ไทยไม่เน้นประเภทพื้นบ้าน ไทยเน้นสากลเพื่อไปแข่งระดับเอเชียแล้วไปแข่งระดับโอลิมปิกแบบนี้ไทยเน้นสากลเพื่อไปแข่งระดับเอเชียแล้วไปแข่งระดับโอลิมปิกแบบนี้ เพราะเขาเล่นกีฬาสากลกัน นะครับ มาแข่งเมื่อเร็วๆนี้ไปแข่งที่กัมพูชากัมพูกัมพูชาเอาอะไรมา เบอร์กาตอ เบอร์กาตอ เล่นเหมือนจับปลาท่าอะไรก็ไม่รู้ที่ไหนเขาแข่งกัน แม้แต่อาเซียนหลายประเทศเขาก็ไม่แข่ง ไปเอเชียนเกมไประดับเอเชียก็ไม่มีแข่ง ไปโอลิมปิกไม่มีแข่ง คุณอาจจะได้นะเป็นเจ้าเหรียญทองของกัมพูชาทีนี้คุณได้ที่หนึ่ง เวียดนาม ไทยตามมาหลังๆ แต่ไทยไม่แคร์ ไทยเขาไม่คิดแบบนั้นเขาจะพัฒนาไปสู่สากล ฝึกซ้อมระดับสโมสร ไปแข่งระดับซีเกม อาเซียน ลองกันก่อนสิบประเทศนี้ เพราะฉะนั้นไทยไทยพัฒนาอะไรที่มันไปแข่งสากลได้อะ แล้วเป็นไงกัมพูชาได้สักเหรียญไหม ไม่ได้สักเหรียญไทยได้หกเหรียญแล้วนะครับ เวียดนามได้เหรียญไหมตอนนี้เวียดนามก็ด่าผมผมก็ชื่นชมนะคนเวียดนามตัวนี้สื่อทั้งสื่อเวียดนามด่ากันเองแหลกลานเลย คืออะไรที่มันใช่ก็คือใช่อะไรที่มันถูกก็คือถูก อย่าไปหลอกตัวเองอย่าไปโกหกมดเท็จ ถ้าคุณพัฒนาแบบนี้คุณไม่สำเร็จหรอก ไทยก็เริ่มต้นจากสมาคมเริ่มต้นจากน้องๆที่มีใจรัก ตอนนี้คนที่ได้เหรียญทอง ก็จ่ายให้เท่าไหร่สิบสองล้านมั้ง ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเหรียญเงินก็สิบล้าน ถ้าเหรียญทองแดงนี่ก็ประมาณเหรียญละ สี่ห้าล้านแล้วเอกเดี๋ยวเอกชนให้อีก เดี๋ยวมานายอำเภอดีใจนายอำเภอก็จัดงานหาเงินให้อีก เป็นคนสุรินทร์เนี่ยนายนี่เป็นคนสุรินทร์เนี่ยไอ้น้อง วีรพลวิชุตาคนศรีขอรภูมิกลับมาบ้านมาจังหวัดเดี๋ยวก็จัดแห่ระดับจังหวัดอีกเชื่อเหอะนะได้เงินจากตรงนี้อีก เงินมันก็จะ ไหลมาเทมาน้องๆก็จะได้มีกำลังใจน้องรุ่นหลังก็จะตามมา พัฒนาคือการกีฬาแห่งประเทศไทยก็จะมีงบให้การกีฬาแห่งประเทศไทยมีให้สปอนเซอร์ บริษัทห้างร้านบริษัทใหญ่ๆ อย่าง เอ ไอ เอส ก็เป็นคนไปถ่ายทอดอันนี้มา บริษัทใหญ่ๆในกรุงเทพ นะเดี๋ยวกลับมาในอำเภอผู้ว่าพ่อหลวงกำนันนายกอบตเอาเงินให้อีก นี่คือวิธีการพัฒนาแบบไทย ก็จะมีสโมสร มีสมาคม สมาคมแบดมินตัน สมาคมวอลเลย์บอล สมาคมต่างๆ พูดถึงอย่างดูวิธีคิดอย่างน้องเทนนิส มาดูเทควันโดของน้องเทนนิส ทันทีที่แกได้เหรียญทองนะแกก้มกราบโค้ชเช นี่คือความเป็นไทยๆ เราไม่ได้สนใจว่าโค้ชเชเมื่อก่อนเป็นคนเกาหลีใต้ โอนสัญชาติมาชื่อชัดชัยเช อยากเป็นคนไทยมาก ทำไมเขารักเมืองไทยอ่ะ เอฟ ซี ฮะคนลาว คนกัมพูชา พม่า ทำไมเขารักเมืองไทย ทั้งทั้งที่เกาหลีใต้เจริญกว่าเรา มีรายได้สูงกว่าเรา ค่าจ้างก็แพงกว่าเรา แต่ทำไมนายนี้มารักเมืองไทย เพราะเราให้เกียรติ เราไม่ได้สนใจว่าคุณเป็นคนต่างชาติ เป็นคนเกาหลีใต้ เป็นคนลาว เป็นคนพม่า เป็นคนกัมพูชา ขอให้คุณมาอยู่เมืองไทย รักเมืองไทย เคารพกฎระเบียบของเมืองไทย ไม่สร้างปัญหาให้ ตอนนี้โค้ชเชได้สัญชาติไทยแล้ว เพราะถือว่าเป็นคนที่สร้างผลงาน สร้างคุณงามความดี สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทย กีฬาเทคเทควันโดเนี่ยเป็นกีฬาของเกาหลีใต้ เกาหลีใต้ยังด่ากันเละเลย ว่าคล้ายๆกับว่าทำไมปล่อยให้โค้ชเช มาจงรักภักดีแต่ประเทศไทย ทั้งๆที่เทควันโดของตัวเอง ไม่เข้าเลยนะ เทควันโดของเกาหลีใต้หายไปเลยนะ เพราะว่าไอ้ที่แข่งที่ที่ขึ้นรับเหรียญเนี่ย มันจะเป็นเหรียญทองเนี่ยคือเทนนิสนะพานิภัคเหรียญเงินนี่กัวซิงของจีน จีนยอมรับเลย จีนยอมรับว่าฝีมือเทนนิสดีมาก แล้วกตัญญูด้วย จีนชอบตรงนี้เลยยอมเลย จีนยอมศิโรราบไทยเลย แล้วคนต่อมาก็คือโรมาเนีย คนที่ต่อสู้ได้สูสีที่สุด ใกล้เคียงชนะสองต่อหนึ่งแต่ก็แต้มก็ห่างอยู่ดีนะ ก็คือกับจีนนี่แหละ แต่นอกนั้นนี่ไทยเตะประเภท แปดต่อศูนย์ สิบต่อศูนย์ เตะกระจุยเลยน้องเทนนิสนะครับ มันคือความเป็นไทยของเราเนี่ย มันมีทักษะมวยไทยนะ ทุกคนยอมรับนะว่ามวยไทยนี่ดังระดับโลก มวยไทยกำลังจะดันไปสู่โอลิมปิกนะครับ ยอมรับ หรือเหมือน เอฟ ซี เคยดูไหมอะเทคบอลอะเทคบอลซึ่งไทยเพิ่งมาเล่นน่ะ เล่นกันสองคนน่ะ แชมป์คือพวกโรมาเนีย พวกอะไรนะ โปรตุเกส พวกอะไรทางทางยุโรปอะไทยเพิ่งมาเล่นได้สองปี ตอนนี้ไปแข่งที่จีน ไปแข่งที่เวียดนาม ไปแข่งที่เอ่อสเปน ปรากฏว่าไทยชนะเกือบรวดเลยอะเพราะเพราะอะไรรู้ไหมไอการเล่นเทคบอลเนี่ยมันเล่นเหมือนไทยเอาสไตล์ตะกร้อไป ตะกร้อของไทยนั้นมีลูกเหยียบนะครับ มีลูกเหยียบ มีลูกตีลังกาม้วนตัวตบ โอ้โห ฝรั่งทึ่งเลยอะนะ อีกหน่อยเนี่ย ตะกร้อ ตอนนี้ดังระดับเอเชียและเกาหลีใต้ก็เล่น ญี่ปุ่นก็มาเล่น เดี๋ยวตะกร้อถ้าเป็นที่ยอมรับตอนนี้คู่แข่งของไทยก็จะคือมาเลเซีย กำลังดันเข้าไปสู่โอลิมปิก และก็มวยไทยด้วยเห็นไหมเราค่อยๆดันคือต้องให้ทั่วโลกยอมรับก่อน เบอร์กาตอของ กัมพูชา ถ้าคุณจะให้เป็นที่ยอมรับหนึ่งในอาเซียนต้องยอมรับก่อน นะมีคนยอมรับยอมเล่นด้วย ต่อไปก็ระดับเอเชียต่อไปก็คุณดันไปสู่ระดับโลก ต้องทำเป็น step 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 แบบนี้ คือต้องให้คนเขายอมรับ ไทยนี่มวยไทยเขายอมรับแล้วอาวุธครบมือบัวขาว นะเจอพี่บัวขาวบัวขาวบัญชาเมฆคนสุรินทร์เดี๋ยวเจอ เอ้ให้ให้ต่อยกับวีรพลดีไหมอ่ะ วีรพลยกน้ำหนักเจอกับบัวขาว <laughs> คนละเรื่องกันเนาะคนละเรื่องอ่าคนสุรินทร์ก็มีเก่งๆ ดังๆด้วยนะคนสุรินทร์นะครับนี่คือวิธีการพัฒนาแบบไทย นะไม่เอาเรื่องหลอกตัวเอง คุณต้องทำคุณต้องทำให้ หลายๆประเทศยอมเล่นกับคุณก่อน นะครับ ก็เบอร์กาตอก็อาจจะดังก็ได้นะแต่ว่าคุณต้องทำให้หลายประเทศเล่นกับคุณก่อนอย่างน้อยระดับซีเกมอะเล่นทั้งสิบประเทศ อย่างของเรานี่คู่แข่งแน่นอนเล่นกับมาเลเซียเกาหลีใต้มาฝึกแล้วแต่ก็ ญี่ปุ่นก็มาเล่นแล้วจีนมาเล่นแล้วที่เขาชอบเขาทึ่งก็คือลูกตีลังกาตบ ตีลังกาม้วนตัวตบแล้วก็ยืนได้เหมือนเดิม หรือลูกเหยียบหน้าเน็ตฟับขึ้นมา นี่คือมันมีลูกพิสดารเหมือนเล่นยิมนาสติก เหมือนโอ้เหาะเหิน เดินอากาศลงมาเล่นเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็เขาฝาก เอฟ ซี ว่าการพัฒนา ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาอะไรการพัฒนากีฬา มันก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่น้องๆจะมีรายได้ คนเล่นกีฬาเนี่ย ดูอย่างฮ่องกงรู้สึกจะฮ่องกงนะครับ ฮ่องกงได้เหรียญทองให้สามสิบหกล้าน คือประเทศที่ได้เหรียญยากมากเนี่ยเขาจะให้สูงไทยก็ถือว่าสูงนะประมาณสิบสองล้าน แต่ถ้าประเทศที่ได้เหรียญเยอะๆเขาได้กันง่ายประเภทสามสิบเหรียญเหรียญทองเนี่ยเขาไม่ค่อยให้มีประเทศไหนไม่รู้เขาบอกว่า เหรียญโอลิมปิกคือเหรียญที่มีเกียรติ ไม่สามารถพูดเป็นเงินได้เขาไม่ให้สักบาท แล้วคนมันจะกินหญ้ากินแกลบเหรอ ไม่ให้อะไรเลยนะ ของเรายังได้เวียดนามเวียดนามก็รู้สึกให้สูงนะ เวียดนามถ้าได้นี่สามสิบหกล้าน เวียดนามนี่ก็ทุ่ม แต่คนทำไม่ได้เอง เวียดนามก็ทุ่มเออรู้สึกว่าเวียดนามเนี่ยให้สูงที่สุด ไม่ใช่ฮ่องกงฮ่องกงยี่สิบเจ็ดล้านมั้งเวียดนามนี่แหละสามสิบหกล้านเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเดี๋ยวจะทำรายงานนี้ให้ดู นี่คือการพัฒนาแบบหนึ่ง เหมือนไทยตอนนี้วอลเลย์บอลก็ไประดับโลกแล้ว วี เอ็น แอล ตอนนี้กำลังแข่งที่โคราชเดี๋ยวจะแข่งที่โคราช ไประดับโลกแล้วฟุตบอลกำลังไประดับเอเชีย ฟุตบอลสนามสวยๆอย่างบุรีรัมย์ บีจีปทุม นะหรือว่าที่เชียงราย เอ่อทางอีสานที่ดังๆก็รู้สึกขอนแก่นขอนแก่น ลำพูนเดี๋ยวจะไปทำสนามรีวิวสนามลำพูนลำพูนวอริเออร์ก็อยู่ในดิวิชั่นหนึ่ง น้องๆมีรายได้เป็น เงินเดือนเดือนละสองล้าน เงินเดือนเดือนละหนึ่งล้านสองล้านห้าแสนหกแสน นี่คือรายได้จากการกีฬาเพราะคนเริ่มเริ่มชอบกีฬากำลังจะกลายเป็น entertainment หรือว่าความบันเทิงอีกรูปแบบหนึ่ง เห็นไหมครับวิธีการพัฒนาแบบไทยนั้นเรา พัฒนาหลายๆอย่าง นะใครเก่งกีฬาก็ไปเล่นกีฬา ใครเก่งทางอาชีพก็มา ทำงานเป็นช่างอู่เป็นอะไรก็แล้วแต่ ใครถนัดรับราชการก็ไปสอบเห็นไหมครับวิธีการพัฒนาของคนหลายรูปแบบ กีฬาเป็นเรื่องที่น่าสนใจถ้าคุณดังระดับเอเชียตอนนี้ ไทยกับญี่ปุ่นคู่กันตอนนี้มีนักเตะไทยไปเล่นที่ญี่ปุ่นประมาณ ห้าหก คน อย่างสารัชอยู่เย็นวันนั้นยิงจีนได้ยิงทีมจีนได้ลูกสวยมาก ก็ไปเล่นที่ญี่ปุ่น เอ่อ เอ่อคนบุรีรัมย์คนบุรีรัมย์หรือศรีสะเกษไม่รู้อะไอสุพนัทเหมือนตา แล้วก็สุภโชคสารชาติ สองคนนี้พี่น้องกันนะสุพนัทเหมือนตาเป็นคนศรีสะเกษ ไป เล่นที่ โอเว่นที่เบลเยียมลีกเบลเยียมยุโรป เอ่อสุภโชคสารชาติเล่นที่ซัปโปโร ญี่ปุ่น สารัชอยู่เย็นไปเล่นลีกสอง แล้วก็มีเอกนิษฐ์ปัญญาไปเล่น อุระวะเรดไดมอนด์โอ้อันนี้ทีมใหญ่เลยเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วก็มีแพทริก ไปเล่น นารา นาราอะไรรู้ผมจำไม่ได้ ดิวิชั่นสามประมาณ ห้าหก คนที่ไปเล่นที่ญี่ปุ่น แล้วญี่ปุ่นก็เราก็เอาโค้ชญี่ปุ่นมามันเหมือนแลกกันนะท่านผู้ชม มันเหมือนพัฒนาที่แลกกันเราเอาโค้ชเข้ามาเขาเอาผู้เล่นเราไป เอฟ ซี นี่คือการพัฒนา เอฟ ซี ค่อยๆตามผมนะครับผมอาจจะยังไม่เจาะลึกเรื่อง เอ่อเศรษฐกิจของลาวเดี๋ยวจะไปวิเคราะห์เอาวิเคราะห์หลักๆนะอาจจะไม่ละเอียดเท่านักวิชาการ เอฟ ซี เชื่อไหมตอนนี้ มีนักวิชาการของไทยเริ่มว่าให้ไทยแล้วนะว่าไทยกำลังจะเป็นเหมือนลาว มีนักวิชาการอยู่สองคน ก็บอกลาวกำลังจะเหมือนศรีลังกา ที่เป็นหนี้ เหมือนจะล้มละลาย ไทยกำลังจะเหมือนลาวสรุปว่าไทยก็จะเหมือนศรีลังกาเหมือนกันทำไมผมถึงสนใจเรื่องพวกนี้เพราะเราก็ต้องดูตัวเอง นะครับว่า มาดูซิว่าเราเกิดความผิดพลาดอะไร ลาวบริหารผิดพลาดยังไงไทยบริหารผิดพลาดยังไง แต่ แอดมินผมเป็นคนไทยผมก็พูดไทยมากไม่ได้เดี๋ยวผมจะอยู่เมืองไทยไม่ได้ มันเป็นอย่างนั้น นะครับถ้าเราวิจารณ์ประเทศอื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าวิจารณ์ประเทศตัวเองเนี่ย อะไรก็ไม่รู้นะสังคมเรามัน มัน พูดยาก นะครับแต่เราก็ต้องเรียนรู้เป็นแบบอย่างเหมือนที่ผมเคยเล่าให้ฟัง ว่านี่คือการบริหารประเทศ เศรษฐกิจในระดับประเทศ แต่เราก็ต้องมามองเศรษฐกิจระดับครัวเรือนในครอบครัวของเรา เพราะว่าเศรษฐกิจระดับประเทศ เราไม่มีปากมีเสียงเราไม่ใช่ผู้บริหารประเทศเราไม่ใช่ รัฐมนตรี แต่บริหารครอบครัวเรา ลูกเราเมียเราพ่อแม่เราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องดูแลอยู่ในมือเราอยู่ในมือเราที่เราจะต้องมีอาชีพ มีรายได้ให้ได้ นะ เราต้อง ต่อสู้เราต้องดิ้นรน ฝาก เอฟ ซี เชื่อผม พม่าลาวเขมร คุณมาหาเงินที่เมืองไทย เพราะเมืองไทยกำลังเป็นสังคมผู้สูงอายุ ขาดแคลนแรงงานแต่ก็พอมีเงินที่จะทำกิจการค้าขายได้ มาอยู่เมืองไทยแต่ทำอย่างไงให้นายที่เมืองไทยรักนายจ้างรัก ฟังผมผมจะบอกว่าต้องทำอย่างไร วันนี้เปรียบเทียบระหว่าง การพัฒนากีฬาของไทยกับพัฒนาแบบเวียดนามพัฒนาแบบกัมพูชา ทำไมไทยได้หกเหรียญเป็นหน้าเป็นตาเป็นชื่อเสียงมีคนพูดถึง ขนาดได้ เหรียญทองเทควันโดกีฬาของเกาหลีใต้โอ้ยเกาหลีใต้นี่ วิจารณ์เรื่องนี้มากและเขาก็ชื่นชมโค้ชเชชื่นชมโค้ชชัดชัยเช ที่เป็นคนสอนวันนั้นโค้ชชัดชัยเชเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าผมคนไทยผมคนไทย คือก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรที่ เขามารักประเทศไทยขนาดนี้ ซึ่งประเทศไทยก็ไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยเท่ากับเกาหลีใต้นะ แต่บางทีมันอาจจะเป็นลักษณะนิสัยของคนไทยอ่ะให้เกียรติและยืดหยุ่น เราไม่ว่าหรอก คุณจะเป็นคนชาติไหนมาจากไหนขอให้คุณรักเมืองไทยเคารพกฎหมายไทยและปรับตัวเข้ากับคนไทยให้ได้ คุณก็จะอยู่เมืองไทยแบบมีความสุข เมืองไทยมีทรัพยากร มากพอที่จะ ดูแลและแบ่งปัน อาหารเกษตร เรามีพร้อมข้าวปลาอาหาร เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดอาหารทะเล พืชผักผลไม้เรามีหมด อาหารเราถูกเราเลี้ยงตัวเองได้ ถึงเงินเดือนไม่สูงเงินเดือนไม่แพงแต่ต้นทุนเรื่องการใช้ชีวิตอาหารสามมื้อของคุณคุณสามารถกินได้ มื้อละหกสิบบาท ซื้อก๋วยเตี๋ยวกิน นะครับ ถ้าซื้อบะหมี่ใส่ไข่ก็ประมาณยี่สิบบาท ใส่ไข่หนึ่งลูกลูกประมาณห้าบาท เอ่อซื้อมาม่าซื้อบะหมี่อีกหกบาทเนี่ยคุณอิ่มได้ในราคายี่สิบบาทถ้าคุณไม่คิดอะไรมากถ้าคุณอยากประหยัดต้นทุนการใช้ชีวิต นี่คือ ชีวิตที่เมืองไทย ค่าจ้างไม่สูงไม่แพงแต่คุณก็มีต้นทุนการใช้ชีวิต ที่ถูก ได้ เดี๋ยวค่อยๆคุยกันวันนี้มาคุยเปรียบเทียบเรื่องกีฬา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับช่วยติดตามด้วยเป็นกำลังใจจริงๆทำแล้วมีคนดูนี่มีกำลังใจ ถ้าทำแล้วไม่มีคนดูก็จะเลิกทำขอบคุณครับ เอฟ ซี
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.